ร้อนใช่ไหมล่ะ
ร้อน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  <laughs> นี่มันหน้าร้อนแล้วคุณไม่ใช่แค่มนุษย์โลกอย่างเราที่ร้อนนะ
<chuckles> อา
บรรดาสรรพสัตว์เขาก็ร้อนเหมือนกัน
ถูกต้อง โอ้โฮ
เออ
แล้วเวลาสรรพสัตว์เขาร้อนเนี่ยนะ
เปิดพัดลมเองไม่ได้
อืม ใช่สิ <chuckles> ถ้าสัตว์มันเดินไปเปิดพัดลมเองได้เนี่ย
<laughs> ค่ะ
ก็ตัวใครตัวมันนะครับ
เออเอาเราก็เลยมีวิธีการคลายร้อนดับร้อนของบรรดาสรรพสัตว์กันนะคะมาให้คุณผู้ชมดูด้วยว่าสัตว์เนี่ยเขามีวิธีคลายร้อนยังไงไปบุกกันเลยที่สวนสัตว์โคราชนครราชสีมาไปหาพี่ยีราฟกันค่ะน้องๆพี่ใบตองจะพาไปดูพี่ยีราฟนะคะช่วงนี้บอกเลยคุณผู้ชมว่าสภาพอากาศมันร้อนระอุมากเลยทางสัตว์สวนสัตว์แห่งนี้เนี่ยเขาก็คิดไอเดียดีๆคลายร้อนให้กับสัตว์นะคะด้วยการเปิดสปริงเกอร์น้ำให้สัตว์แบบนี้
ยีราฟคอยาว ครับ
สาดไปเลยค่ะสาดช่ำๆเย็นๆกันไปเลยดูแล้วเจ้ายีราฟ happy เหมือนกันนะคุณนะดูสิคะเดินมาเล่นน้ำรับความเย็นกันตลอดวันเลย
ใช่ อืม
แล้วนอกจากว่าเขาจะเปิดสปริงเกอร์คลายร้อนให้กับบรรดาสัตว์แล้วทางสวนสัตว์เขายังมีไอเดียดีๆดับร้อนให้สัตว์ด้วยนั่นก็คือการทำหวานเย็นให้น้อง
โอ้
โอ้โดยการนำผลไม้ต่างๆมาแช่แข็งแช่เย็นแล้วค่อยเอาออกมาให้น้องสัตว์ทั้งหลายเนี่ยกินกันแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆที่ดับร้อนให้กับสัตว์นะคะแต่ใครจะลองเอาไปใช้กับสัตว์เลี้ยงที่บ้านก็ได้ลองดูเผื่อว่าน้องหมาน้องแมวที่บ้านเนี่ยร้อนอยากจะหาอะไรเย็นๆทานก็ลองเอาผลไม้แช่เย็นมาให้เผื่อจะถูกใจ
ครับ เออ อืม เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะ
อ่า
เออใครที่เลี้ยงสุนัขบางทีเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะเคยลองเอาน้ำคงน้ำแข็งเนี่ยให้มันลอง
ค่ะ น้ำแข็ง สุนัขชอบทานน้ำแข็งนะ
ทานดู ลองแบบว่าลิ้นเลีย
ใช่เอาลิ้นแบบแหะ
ๆแผลบ ๆดู เออ อะไรแบบนั้นเฮ้ย
แหะ
ทำไมทำเหมือนจังเลย
เออดิฉันเลี้ยงหมา
<laughs> อ้าว เนี่ยแหละครับ
<laughs> ค่ะ
มันช่วยคลายร้อนให้กับเหล่าบรรดาสรรพสัตว์ เพราะว่า
อืม
เชื่อเถอะ
สัตว์ก็ร้อนใช่
เรายังร้อนเลย สัตว์เองก็ต้องร้อนเหมือนกันอะนะครับอะ
ต้อง